ทางทะเลแดงเนี่ยทางด้านของผู้ที่ขนส่งสินค้าเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะแบบขนส่งได้แบบไว้วางใจเหมือนกันนะมันจะลุกลามไปทั่วมากขึ้นกว่าที่เราเห็นไหมอาจารย์นะที่ทะเลแดงหรือแม้กระทั่งที่ฉนวนกาซา
ใช่ ใช่ ใช่ครับใช่ครับคุณนวรัตน์ครับ ประเด็นปัญหาปาเลสไตน์เนี่ยเป็นเป็นศูนย์กลางของประเด็นปัญหาทั้งหมดในภูมิภาคตะวันออกกลาง นะไม่เฉพาะเป็นศูนย์กลางครับเมื่อใดก็ตามที่มันเกิดวิกฤตในดินแดนปาเลสไตน์เนี่ยมันจะเชื่อมโยงกับประเด็นความขัดแย้งต่างๆทุกความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นในภูมิภาคตะวันออกกลาง นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าหากวิกฤตฉนวนกาซามันถูกยกระดับขึ้นไปนะครับสถานการณ์ต่างๆในดินแดนต่างๆมันก็จะถูกยกระดับขึ้นไปตาม ตามวิกฤตที่มันเกิดขึ้นในดินแดนฉนวนกาซานั่นหมายความว่า ถ้าหากว่ากาซามันหมดหนทางในการที่จะแก้ปัญหา นะฮะสถานการณ์ในในทะเลแดงก็ก็ก็จะต้องก็จะรอวันที่จะ ลุกเป็นไฟขึ้นมานะครับหรือแม้แต่ในภาคเหนือของประเทศอิสราเอลนะที่อิสราเอลกำลังต่อสู้กับกลุ่มฮิซบุลลอฮ์เนี่ยนะฮะมันก็อาจจะถูกยกระดับขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าฮิซบุลลอฮ์เองเนี่ย ในระยะหลังเนี่ยนะฮะก็มีแนวโน้มในการถล่มโจมตี ทางภาคใต้ของอิสราเอลเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับเราเห็นชัดเจนในช่วงการถล่มโจมตี สามสี่ วันที่ผ่านมานี้นะครับแล้วก็สถานการณ์อย่างนี้เนี่ยผมคิดว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุได้ขึ้นทุกเมื่อ นะครับคือ เราเชื่อนะครับว่าตัวแสดงต่างๆทั้งในระดับภูมิภาคและก็ในในระดับโลกเนี่ยไม่ต้องการเห็นการขยายวงของสงครามไม่ต้องการยกระดับให้มันเป็นสงครามในระดับภูมิภาค เราเห็นชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นอิหร่านก็ดีอิหร่านก็ไม่ต้องการเห็นนะครับเพราะว่า อิหร่านเองก็ก็เห็นว่ามันจะเกิดความสูญเสียและเสียหาย อิหร่านไม่สามารถที่จะไปต่อกรกับมหาอำนาจโลกได้นะครับในขณะเดียวกันเนี่ย ทางฝ่ายมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยเราก็เห็นท่าทีชัดเจนว่าเขาไม่ต้องการเห็นการยกระดับของสงครามความขัดแย้งที่มันจะเกิดขึ้นนะแต่ปัญหาก็คือว่ามันกับในระหว่างนี้มันอาจจะเกิดอุบัติเหตุทาง ทางการต่อสู้ทางการทหาร
ค่ะ
นะครับแล้วอาจจะนำไปสู่ การยกระดับขึ้นได้ทุกเมื่อนะครับเราเห็นการโจมตีฐานทัพของสหรัฐอเมริกา นะครับในในจอร์แดน
อืม
นะครับซึ่ง ซึ่งนำไปสู่การเสียชีวิตของทหารอเมริกันและเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยอเมริกันก็ก็อยู่นิ่งเฉยไม่ได้ต้องจอบตอบโต้แล้วเราก็เห็นการที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยใช้ปฏิบัติการทางทหารถล่มโจมตีในซีเรียในอิรัก
ค่ะ
ในเยเมนแปดสิบห้าจุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือมันมันเริ่มยกระดับขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะจากสถานการณ์
อืม อืม
ที่มันเกิดขึ้นในฉนวนกาซาแล้วมันก็ค่อยลุกค่อยๆลุกลามไปในระดับภูมิภาคนะครับตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ามันชัดเจนแล้ววันนี้เนี่ยเรากำลังเรากำลังอยู่ในวิกฤตรอบใหม่ นะครับเรากำลังรอ การตัดสินใจของอิสราเอลว่าอิสราเอลจะจะใช้ปฏิบัติการอย่างเข้มงวดอย่างหนักหน่วงอย่างรุนแรงเข้าไปถล่มโจมตีในในรอฟะใช้ ground invasion ใช้การบุกภาคพื้นดินเข้าไปในรอฟะหรือไม่ถ้าหากว่าอิสราเอลตัดสินใจอย่างนั้นเนี่ยนะฮะผมเชื่อว่า
อืม อืม
สงครามในภูมิภาคตะวันออกกลางจะยกระดับขึ้นนะแล้วมันก็จะส่งผลกระทบ
ค่ะ
ต่อ ทุกๆด้านนะครับ
ค่ะ อาจารย์คะ คือในที่ราฟาเนี่ยเป็นแหล่งที่ผู้อพยพเนี่ยเขาไปใช่ไหมคะ ก็ก่อนที่จะไปทางอียิปต์ติดกับชายแดนตรงนั้น คือ คือเป็นแหล่งของผู้อพยพเนี่ย ผู้ลี้ภัยเนี่ยเขาไปตั้ง เดี๋ยวถ้าเจ้าหน้าที่ขึ้นภาพเนี่ยจะเห็นเลยนะคะว่าเขากางเต็นท์ กางเต็นท์อยู่เนี่ย เป็นเนี่ย เต็มเลยนะคะอาจารย์ แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมอิสราเอลเขาต้องโจมตีเข้าไปด้วยคะ ในเมื่อตรงเนี้ย คือก็จะมีผู้ลี้ภัยเนี่ยอาศัยอยู่ หรือว่าเขาตั้งใจที่จะให้กลุ่มฮามาสเนี่ยออกมาให้ได้ คือไม่ได้ไปรวมอยู่กับกลุ่มเหล่านี้ค่ะ เจต จุดประสงค์จริงๆ ถ้าเท่าอาจารย์มองอาจารย์วิเคราะห์ยังไงคะ
คือ คือต้องเรียนอย่างนี้นะครับตั้งแต่ที่ผมได้อธิบายตอนแรกเนี่ยนะฮะอิสราเอลสั่งให้ชาวปาเลสไตน์เนี่ยไป อาศัยอยู่ทางตอนใต้แล้วบอกว่ามันจะเป็น safe zone นะครับแต่ว่า
อืม ใช่ค่ะ
ก็ก็มีการถล่มโจมตีทางตอนใต้นะครับตรงนี้เนี่ยการอธิบายของอิสราเอลเนี่ยนะฮะถ้าเราฟังให้ดีเราก็จะเห็นได้ว่าเขาจะอ้างอยู่ตลอดว่าเขาจะเข้าไปจำกัดกำจัดกลุ่มฮามาสที่นั่น นะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตอนแรกเขาก็บอกว่า ทางตอนเหนือเนี่ยเป็นฐานที่มั่นของกลุ่มฮามาสนะครับแล้วหลังจากนั้นก็เป็นทางตอนกลางของกาซา นะว่าเครือข่ายอุโมงค์ของฮามาสเนี่ยก็อยู่ที่นั่นนะครับ พอ อิสราเอลไม่ประสบความสำเร็จในการทำลายล้างเครือข่ายอุโมงค์ของฮามาสเนี่ย อิสราเอลก็ชี้นิ้วไปอีกทางตอนใต้ นะครับตรงนี้เนี่ยนักวิเคราะห์หลายคนนะฮะก็ มองว่าจริงๆแล้วเนี่ยอิสราเอลอาจจะไม่ได้ต้องการที่จะกำจัดฮามาสนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยฮามาสเนี่ยดำรงอยู่ในฐานะที่เป็นอุดมการณ์ครับ นะฮะอิสราเอลทราบดีว่าไม่สามารถที่จะปราบปรามได้นะตราบใดที่ตัวเองยึดครองดินแดนปาเลสไตน์อยู่เนี่ยไอ้กลุ่มขบวนการต่อต้านเหล่านี้ก็ยังจะมีชีวิตอยู่ต่อไป
อืม
นะครับอิสราเอลไม่สามารถที่จะกำจัดได้หรอกนะครับแต่ว่านักวิเคราะห์เขามองนะฮะหลายคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งโจนาธานคุกนะฮะซึ่งเป็นเป็นนักเขียนนักหนังสือพิมพ์ชาวอังกฤษเนี่ยนะฮะเขาก็ตั้งสมมุติฐานเอาไว้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอิสราเอลต้องการที่จะผลักดันคนจำนวนเกือบสองล้านคนในดินแดนฉนวนกาซาเนี่ยให้ออกไปจากกาซาแล้วไปอยู่ที่
อืม อื
ไซนายหรือซีนายของประเทศอียิปต์นะฮะตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้พูดลอยๆนะเขาอธิบายบอกว่า
ม อืม
มันมีข่าวรั่วออกมานะจากกระทรวงข่าวกรองของอิสราเอล ตั้งแต่ปีสองปีที่ผ่านมาแล้วเนี่ยนะฮะว่า
อืม
แผนการในการที่จะ เคลื่อนย้ายชาวปาเลสไตน์ออกไปจากพื้นที่ฉนวนกาซาเนี่ยมันมีอยู่จริงนะฮะจากข่าวข่าวรั่วที่มันออกมาจากรายงานของของกระทรวงข่าวกรองของอิสราเอลเองอันนี้ประการแรกและประการที่สองนะฮะ
อืม ค่ะ
Financial Times ก็ออกมารายงาน เหมือนกันนะฮะแล้วก็พูดถึงรายละเอียดด้วยซ้ำไปว่า อิสราเอลเนี่ยได้คุยกับทางสหภาพยุโรปนะฮะเพื่อที่จะให้สหภาพยุโรปเนี่ยเห็นดีเห็นงามกับแผนการ เคลื่อนย้ายชาวปาเลสไตน์ออกไปจากฉนวนกาซานะครับก็มีหลาย
อืม
สองสามประเทศนะครับในสหภาพยุโรปเห็นด้วยแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยไม่เห็นด้วยนะฮะแล้วโจนาธานคุกก็ยังอธิบายบอก
อืม
อีกนะว่าจริงๆแล้ววิธีคิดอย่างนี้เนี่ยของอิสราเอลเนี่ยมันไม่ได้เริ่มต้นในช่วงหลังวันที่เจ็ดตุลาหรือหรือในช่วงก่อนหน้านั้นนะครับแต่ว่ามันเริ่มต้นมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ตั้งแต่หลังสงครามกาซาปีนั้นเนี่ยนะฮะอิสราเอลกับสหรัฐอเมริกาก็คุยกัน
อืม
นะครับและไปต่อรองกับประธานาธิบดี ซีซีของอียิปต์นะครับให้อียิปต์เนี่ยเปิดทางให้ชาวปาเลสไตน์อพยพไปไปอาศัยอยู่ในซีนายในดินแดนตรงนั้นโดยที่อิสราเอลและสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะ
ค่ะ
จะสร้างที่อยู่อาศัยชั่วคราวจะตั้งเต็นท์ให้อะไรต่างๆนะครับแต่ว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้เนี่ยนะฮะรัฐบาลอียิปต์เขาก็ไม่ยอม
อืม
นะครับเขาบอกว่าการที่จะเอาชาวปาเลสไตน์ไปอยู่ที่ ในดินแดนฉนวนกา ในในดินแดนซีนายของประเทศอียิปต์เนี่ยมันเป็นเรื่องสุ่มเสี่ยงมันเป็นเรื่องภัยคุกคามที่จะเกิดขึ้นในอนาคตต่ออียิปต์นะเพราะฉะนั้นแล้วอียิปต์ก็ไม่ยอม
อืม
ตลอดหลายปีที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกากับอิสราเอลเนี่ยได้ดำเนินการทางการทูต นะเพื่อที่จะขนย้ายชาวปาเลสไตน์ออกไปนะแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จเหตุการณ์วันที่เจ็ดตุลานี้เนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่ประจวบเหมาะ
อืม
แล้วก็ทำให้อิสราเอลได้โอกาสในการที่จะผลักดันชาวปาเลสไตน์ให้ออกไปจากกาซาโดยใช้วิธีการทางทหาร
ค่ะ
นะครับอันนี้คือสิ่งที่โจนาธานคุกซึ่งเขาติดตามเรื่องของ วิกฤตในฉนวนกาซามายาวนานเนี่ยเขาก็อธิบายอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าเราเชื่อตาม โจนาธานคุกเนี่ยนะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นการไล่ต้อนชาวปาเลสไตน์ให้ออกไปจากดินแดนฉนวนกาซามันกำลังมันกำลังเกิดขึ้น ในวิกฤตที่มันที่มันกำลังดำรงอยู่ในขณะนี้นะ
อืม ค่ะ โอ้ อาจารย์ค่ะ อะไรที่มันจะเป็นจุดตัดสินใจที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะว่า วิกฤตรอบใหม่เนี่ยมันจะเกิดขึ้นจากอิสราเอลเนี่ยเขาบุกภาคพื้นดิน อันนั้นอาจารย์บอกอันนี้ยกระดับแน่นอนเลย อะไรมันจะเป็นตัวที่ทำให้อิสราเอลเขาตัดสินใจ ในการที่จะบุกภาคพื้นดินคะ
คือขณะนี้เนี่ยเขาเขา มีแผนไว้เรียบร้อยแล้วครับ นะฮะซึ่งนั่นหมายความว่าอิสราเอลก็จะใช้ปฏิบัติการภาคพื้นดินอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยสหรัฐอเมริกา
อืม
อี ยู รวมถึงอังกฤษซึ่งเป็นพันธมิตรกับอิสราเอลเนี่ยเขาก็
ค่ะ
ออกมานะฮะคัดค้านไม่เห็นด้วยกับ กับการกระทำของอิสราเอลขณะนี้ นะครับคือคือจริงๆแล้วเนี่ยพูดง่ายๆก็คือว่าเป้าหมายของอิสราเอลคือการการเข้าไปยึดครองดินแดนฉนวนกาซา
อืม
นะครับแล้วดินแดนฉนวนกาซานี้เนี่ยตามแผนกระบวนการเจรจาเจรจาสันติภาพของตะวันออกกลางเนี่ยนะฮะมันคือส่วนหนึ่งของอนาคตรัฐปาเลสไตน์ครับ
อืม
คุณนวรัตน์ครับนั่นหมายความว่าถ้าหากอิสราเอลเนี่ยเข้าไปลดทอนพื้นที่ดินแดนฉนวนกาซาของชาวปาเลสไตน์หรือเข้าไปควบคุมยึดครองเนี่ยมันก็เป็นทำเป็นการทำลายหลักการที่ประชาคมโลกให้การยอมรับนั่นก็คือการแก้ปัญหาปาเลสไตน์อิสราเอลโดยวิธีการที่เรียกว่า two state solution ซึ่ง
อืม
ทางมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาอย่างอังกฤษและหลายหลายหลายประเทศสหภาพยุโรปเนี่ยให้การยอมรับอยู่ นะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามันไม่มีเรื่องของ two state solution แล้วเนี่ยนะผมคิดว่าทางมหาอำนาจตะวันตกก็จะไม่มีข้ออ้างในการที่จะเข้ามาแทรกแซง ดินแดน ในภูมิภาคตะวันออกกลาง หมายความว่าตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมานี้เนี่ย
อืม
two state solution เป็นเหมือนคำที่ตะวันตกใช้เพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยมีบทบาทในภูมิภาคตะวันออกกลางพยายามที่จะขับเคลื่อนให้เกิดรัฐปาเลสไตน์เกิดขึ้นนะฮะแล้วก็เป็นหลักการที่ประชาคมโลกเนี่ยให้การยอมรับนะฮะแต่ถ้าหากว่าอิสราเอลได้ยึดครองดินแดนปาเลสไตน์ไปหมดแล้วเนี่ยนะฮะจะพูดทำไมเรื่อง two state solution นะแล้วบทบาทของตะวันตกในภูมิภาคตะวันออกกลางก็จะลดน้อยถอยลงอย่างแน่นอน
อืม อืม ค่ะ จริงๆเราก็มีสัมภาษณ์ไปบ้างนะคะอาจารย์คะกับคุณวณิชานะคะท่านเป็นผอ.ของกระทรวงพาณิชย์นะคะมีการพูดให้ฟังนะคะอันเนี้ยเพิ่งสัมภาษณ์ไปบอกว่าตอนนี้ค่ะอาจารย์ในเรื่องของการส่งออกเนี่ยกลายเป็นว่าตอนนี้ แต่ละประเทศในโลกใบเนี้ย คือหลายประเทศเนี่ยที่มีการผลิตสินค้านะคะ ที่เป็นประเภทแบบว่าอาหารการกิน แล้วก็เรื่องของพลังงานเนี่ย ตอนนี้มีการ save พูดง่ายๆคือตุนของอาหารของไว้ เอ่อ ของตัวเองเอาไว้นะคะ เพื่อความปลอดภัยของอาหาร แล้วก็เรื่องของพลังงาน เพราะทุกคนเนี่ยกลัวเรื่องของสงครามกันหมดเลยนะอาจารย์ว่า เอ๊ะ มันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า แต่เท่าที่ฟังอาจารย์ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่ามันก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าทางอิสราเอลเขาก็ไม่หยุดเหมือนกันนะคะ อย่างที่อาจารย์บอกว่าเขาต้องการที่จะยึดดินแดนตรงนั้น แต่ปัญหามันก็คือว่ากลุ่มที่อพยพเนี่ยจะไปอยู่ตรงไหน จะเข้าไปอยู่ในอียิปต์ และอียิปต์นี่จะยอมไหมคะอาจารย์คะพื้นที่ตรงนั้น
คือ อิสราเอลได้อธิบายว่าว่าเวลาเขาจะใช้ ground invasion เนี่ยนะฮะเขาก็จะ เขาก็จะอพยพชาวปาเลสไตน์จำนวนเป็นล้านล้านคนเนี่ยนะฮะออกไปเสียก่อนนะครับคำถามต่อมาก็คือว่า
อืม
จะอพยพไปที่ไหน นะฮะเขาจะ ให้อพยพไปทางตอนเหนือของกาซาย้อนกลับไป ตรงตรงที่ตัวเองกลับมาก็ไม่ได้นะเพราะว่ามันถูกถล่มโจมตีไปเรียบร้อยแล้วนะฮะบ้านเรือนมัน
ค่ะ
มันราบคาบสูญเสียทั้งหมดนะครับแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยอิสราเอลก็กำลังปฏิบัติการทางทหารในในพื้นที่อื่นๆด้วยนะครับ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันจะให้อพยพไปที่ประเทศอิสราเอล ผมก็คิดว่าไม่น่าจะใช่นะฮะเพราะว่าถ้าหากว่าอิสราเอลจะให้ชาวกาซาเนี่ยอพยพไปในประเทศอิสราเอลเนี่ยนะฮะเขาก็คงจะทำตั้งแต่แรกตั้งแต่ตอนที่เขามี
อืม
ground invasion ทางภาคเหนือ นะครับเพราะว่า ด่านรอฟาไม่ใช่มีไม่ใช่ด่านด่านเดียวในในในฉนวนกาซามันยังมีด่านอื่นๆที่จะสาสามารถทำให้ชาวปาเลสไตน์เนี่ยอพยพไปในดินแดนของประเทศอิสราเอลได้นะฮะเพราะฉะนั้นผมก็ไม่เชื่อว่า อิสราเอลจะยอมให้ชาวปาเลสไตน์ในกระทรวงในฉนวนกาซาทางภาคใต้ในเมืองรอฟาเนี่ยอพยพผ่านด่านชายแดนเข้าไปในประเทศอิสราเอลนะฮะอิสราเอลคงไม่มีแผนอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
มันมีอยู่สองทางครับ ทางแรกก็คือลงทะเลไปเลย ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะซึ่งติดกันอยู่ตรงนั้นนะฮะซึ่งก็เป็นไปไม่ได้นะฮะที่
อืม ค่ะ ค่ะ
ที่ชาวปาเลสไตน์จะจะลงทะเลแล้วอพยพไปจาก จาก จากดินแดนฉนวนกาซา นะฮะ
อืม
เหลืออีกทางเดียวก็คือ ด่านรอฟะซึ่งติดกับประเทศอียิปต์ นะตรงนั้นเป็นทางเดียวที่ ที่ชาวปาเลสไตน์ในกาซาจะสามารถที่จะอพยพไปแล้วก็ไปอยู่ยังพื้นที่ปลอดภัย นะแต่ว่าคำถามก็คือว่าอียิปต์จะยอมหรือไม่
อืม
นะประเด็นแรกเนี่ยนะฮะผมคิดว่า
ค่ะ
อียิปต์เห็นตัวอย่างของจอร์แดนเรียบร้อยแล้วนะครับคือจอร์แดนเนี่ยประเทศที่รับเอาคนปาเลสไตน์จำนวนมากที่สุด
ค่ะ
เข้ามาอยู่ ในประเทศของตัวเองแล้วก็หลายส่วนกลายเป็น พลเมืองของประเทศจอร์แดนไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะ จอร์แดนมีปัญหาเรื่องความมั่นคงภายในประเทศ ประชากรชาวจอร์แดนเนี่ย ครึ่งหนึ่งเป็นชาวปาเลสไตน์ นะครับสองเนี่ย พอชาวปาเลสไตน์ เข้ามาอาศัยอยู่ในดินแดนของประเทศจอร์แดนเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือกองกำลังติดอาวุธของชาวปาเลสไตน์
ค่ะ อืม
นะเพราะว่าเขา เขาถือว่า เขาต้องต่อสู้เพื่อที่จะ เอาดินแดนของตัวเองกลับคืนมานะเพราะฉะนั้น ชาวปาเลสไตน์จะอยู่ที่ไหนก็ตามนะเขาก็มีความหวังที่จะจะ สร้างรัฐของตัวเองแล้วก็เอาดินแดนของตัวเอง คืนมานะวิธีการของเขาก็คือว่าเขาต้องสร้างกองกำลัง
อืม
เคลื่อนไหวเพื่อที่จะปลดปล่อยดินแดนของเขานะครับเพราะฉะนั้นตลอดประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเนี่ยจอร์แดนก็จะเผชิญปัญหาความมั่นคงเรื่องกลุ่มขบวนการติดอาวุธอะไรต่างๆนะครับ
อืม อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งอียิปต์เนี่ยนะฮะ อียิปต์ เป็นประเทศมีรัฐบาลที่ไม่ค่อยชอบพอกับกลุ่มฮามาส
ค่ะ
นะการการให้ชาวปาเลสไตน์เข้ามาอยู่ในประเทศอียิปต์เนี่ยมันจะกลายเป็นปัญหาใหญ่เลย นะครับเพราะฉะนั้นมองมองได้ได้
อืมค่ะ
ได้ค่อนข้าง แน่นอนนะครับคุณนวรัตน์ครับว่าอียิปต์คงไม่ยอม นะแล้วอียิปต์เขาก็เขาก็พูดมาก่อนหน้านี้แล้วนะฮะว่าอันนี้คือ red line ของเขา นะเป็นเส้นแดงไม่สามารถที่จะข้ามได้
อืม อือฮึ
นะครับการการการขับชาวปาเลสไตน์ออกมาเนี่ย
ค่ะ
มันมันมันเป็นเรื่องที่อียิปต์ยอมรับไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นแล้ว
ค่ะ
วันนี้เราจึงเห็นอียิปต์นำกองกำลังเข้าไปตรึงตามชายแดน ด่านรอฟะมีรถถังเข้าไป
อืม
สี่สิบห้าสิบ คันนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าสมมติว่า อิสราเอลยังยังยัง ดื้อดึงที่จะทำอย่างนั้นอีกพยายามที่จะขับไล่ชาวปาเลสไตน์จากกาซาไปอยู่ประเทศอียิปต์เนี่ยนะฮะ มันก็จะกลายเป็นว่าอิสราเอลกับอียิปต์จะมีปัญหากัน นะครับ
อืม
ก็จะกลายเป็นสงครามระหว่างรัฐกับรัฐนะซึ่งก็จะจะหนักหนาสาหัสมากกว่า
ค่ะ
ระหว่างอิสราเอลกับ non-state actor อย่างที่เราเห็นกันในทุกวันนี้ นะครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ